สวัสดีครับ ฟอร์ดที่พงครับ วันนี้มาถ่าย เรียกคอนเทนต์ One Day Vlog ครับ
เดี๋ยวก่อนวันนี้เรามีคลิปอ่ะเรามี challenge มาให้ฟอร์ดทำนะคะ มันจะเป็น one day challenge vlog เลือกเลยอยากอยากได้ซองไหนเลือกเลย อ่ะ เปิดดู และสิ่งที่ฟอร์ดได้นั้น
ทุกคนดูอ่ะ
โอ้โหโคตรเหมาะเลย เหมาะมาก
เมนูรังสรรค์แบบไม่เคยมีมาก่อน
ทีมงานจะเตรียมหมายถึงว่าจะกำหนดวัตถุดิบให้ ว่ามีอะไรบ้าง แล้วฟอร์ดก็ไปทำ
โหโคตรจะง่ายอะเตงมาเหอะผมมาเชฟอะครับเตงเตงก็มาดิฮอป แล้วเมนูรังสรรค์ที่ไม่เคยมีมาก่อนจะเป็นอะไรก็รอติดตามกันได้แล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับมาครับทุกคนหลังจากที่ผมได้รับภารกิจมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็คือไก่นะครับ ไก่ อ่าใบโหระพานะครับผม กระหล่ำนะครับ พริกหยวก นะทุกคน พริกหยวก แล้วก็ไข่ไก่นะครับ นี่ครับผม แล้วเมนูนี้ผมจะทำให้ทุกคนมาก็คือ อืม ไข่ยัดไส้กะเพราอ่าไข่ยัดไส้ซอสซอสกะเพราแล้วกันใช้คำนี้ดีกว่า แบบลวก นิดหน่อย นะครับผม ผมจะเริ่มจากการหั่นพริกหยวกอะไรอย่างนี้ก่อน เพราะมันคือหนึ่งในวัตถุดิบของเรานะครับ ไส้ในออก อยากหั่นก็หั่นนะอันนี้ เช่นเดียวกันนะครับผมจะไส้ในออก มันก็จะเป็นอย่างนี้ ผมมองว่าหั่นอย่างนี้ก็ได้แต่ผมรู้สึกว่าไม่อยากให้มัน รู้ว่าเป็นพริกหยวกนะทุกคนผมก็จะหั่นให้มันเรียบร้อยหน่อย นี่กระหล่ำใช้แค่นี้พอพอแล้วอะไรนะ พริกหยวกกระหล่ำ พริกหยวกกระหล่ำ นี่รอบนี้ผมใช้เป็นสะโพกนะทุกคนผมรู้สึกว่าผมอยากได้ความ ความมันของมันนะก็เลยใช้เป็นส่วนนี้นะครับ เอามาสับอีกที รอทะรอนะครับเด็ด ใบโหระพาทิ้งไปกันเล็กน้อยล้างก่อน นี่ เยอะมากเลย กับใบ ขอเจียวให้หอมสักครู่ กระหล่ำนะครับ ก็ผมจะปรุงรสเบื้องต้นที่ ขั้นตอนนี้ก่อนทุกคนเพราะว่า ผมรู้สึกว่า เป็นขั้นตอนที่รสชาติยังเป็นกลางที่สุดแล้ว แล้วด้วยซอส หอยนางรมนะครับ รสชาติจะออกเป็นเค็มๆหวานๆนะทุกคน รสชาติที่คิดในหัวนะ ถ้าเกิดว่า ต่อไปครับใส่พริกหยวกนะครับ เพราะจริงอยากให้มันเละมากๆนะข้างใน ไม่ซีเรียสเรื่องหน้าตามันต้องเละแบบ ขอชิมรสชาติหนึ่งที อันนี้แค่ไส้มันนะ เห็นไหมบอกแล้วว่าไส้เยอะไปด้วยซ้ำ เอาจริงไส้มันเยอะไปด้วยซ้ำทุกคน ประมาณสามฟองนะทุกคนเพราะว่า ผมอยากได้ความหนานิดนึงเพราะว่าด้วยความที่ ไส้เราเยอะมากนะผมจะใส่มันสามฟองในการ ทำตัว ฐานมันนะครับ อ่า เรียบร้อย หนึ่งสองสามโป๊ะ กลับมาแล้วร้อนมากเสร็จแล้วทุกคนนี่ ไข่ยัดไส้ เห็นไหม แต่เป็นซอสกะเพรา มาทุกคนเรียบร้อยแล้ว นี่ จะแบะข้างในให้ดู เนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้ อ่านี่เห็นไหมข้างในจะเป็นอย่างนี้ เราจะชิมดู ว่ามัน อร่อยเหมือนที่ตัวเองคิดหรือเปล่า หนึ่งสองสาม อืม อร่อยทุกคนเหมือน กะเพรา เหมือนไข่เจียว แค่รูปลักษณ์มันสวยขึ้นเลย อืม อืม นี่ทุกคนเรียบร้อย นำเสร็จแล้ว กับวัตถุดิบอุ้ยมือหมวกวัตถุดิบ หลายอย่างผมนะประมาณ มีไก่ ไก่ก็คือผมสับไปนะ ไข่ก็คืออ้อมอยู่ข้างนอก ใบโหระพาคืออยู่ข้างในนะครับใบโหระพาพริกหยวกนะอยู่ข้างในหมดเลยแล้วก็กะหล่ำปลีอยู่ข้างในหมดนี่ก็ตามพอยนะทุกคนนะครบตามโจทย์นะครับ แล้วง่ายมากผมชอบทำอาหารอยู่แล้วนะครับรู้สึกว่าได้รังสรรค์ตอนแรกว่า จะทำแบบถ้าเป็นซอสปกติถ้าถ้าผมกินกับแม่ที่แม่ทำอะไรเงี้ยจะเป็นซอสที่เป็นซอส มะเขือเทศแต่ผมผมรู้สึกว่าพอมีพริกหยวกมีอะไรเงี้ยแต่ซอสมะเขือเทศอาจจะไม่เข้าก็ได้นะ เข้าแหละแต่ว่าอยากทำให้มันใหม่ๆเอง นะทุกคน ก็จบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ มีน้ำพริกเพิ่มเนี่ย ใครเล่น TikTok กันเห็นนะ อร่อยมากเลยทุกคนไปสั่งได้ผมไม่บอกว่าของใครแต่เป็นเป็นแบรนด์ดาราหนึ่งคนนะครับ อร่อยมาก ก็อยากบอกว่า จบคลิปนี้แล้วอยากบอกว่าการทำอาหารเนี่ยไม่ผิดไม่มีถูกนะทุกคนพอเป็น vlog ทำอาหารนะผมรู้สึกว่า up to you เลยนะชอบยังไงทำยังไงนะเครื่องปรุงจะทำยังไงจะจัดการวัตถุดิบยังไงกับคุณนะครับผมว่ามันเป็น อยู่ที่ว่าตัวเองชอบยังไงมากกว่านะจริงผมก็จริงผมก็ทำอาหารแบบไม่ได้ดูสูตรเหมือนกันนะเป็นคนทำอาหารแบบ อยากทำก็ทำนะทำอะไรก็ทำ ทำแบบไหนก็ทำนะถูกผิดไม่รู้ขอสุดท้ายภาพรวมอร่อยก็พอนะครับมันมีน้ำพริก กินเพิ่มกัน ภาพรวมอร่อยผมโอเคแล้วผม เจ้าแล้ว นะครับ อืม อร่อยมาก อร่อยมากเลยทุกคน เป็นน้ำพริกกุ้ง นี่นะย่าผมย่าผมที่ใต้เขาทำน้ำพริกตะไคร้ มีชื่อว่าน้ำน้ำชุบเจียน แล้วพูดน้ำชุบเจียนผมอะ กำลังคิดอยู่ว่า มันอร่อยมาก เราไม่เคยได้กินไหนอีกเลย เพราะว่าย่าทำนะเป็นแบบ มีหมูมีตะไคร้นะทุกคน ซึ่ง คิดอยู่ว่าอยากทำ ทำขายดีไหม อาจจะเป็นไปได้ อร่อยมาก คือผมไม่รู้ว่าไอหนึ่งซองเขาเนี่ยเขาให้กินกี่มื้อนะผมกินมื้อเดียวหมดทุกทีเลย แล้วซองละเป็นร้อยเลยอะ ซองละเก้าสิบเก้าบาทเนี่ย ผมกินมื้อเดียวหมด จบคลิปนี้เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ vlog หน้า vlog ต่อไป เป็นของใครก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่า ฝากด้วย ผมว่า กิจกรรมแต่ละคนเนี่ยน่าจะแตกต่างกันออกไป ต่างกรรมต่างวาระจริงได้ยินพี่พีทมาแล้วพี่พีททำอะไรนะ ก็แอบสนุกเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ผมอยากทำกันนะ ที่พี่พีทได้ทำเนี่ยก็ โอ้ยนั่นแหละทุกคนก็ฝากด้วยครับ ฝากเมนู โอ้ยลืมตั้งชื่อเมนูป่ะ ฝากเมนู ไข่ยัดไส้ ไก่ซอสกะเพราผมด้วยครับ ซอสกะเพราไม่ได้ ไข่ยัดไส้ ไก่ซอสโหระพา ใส่พริกหยวกและกะหล่ำปีครับฝากด้วยครับ บ๊ายบาย เจอกัน